ต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ก่อนไม่คิดอะไร ไม่ค่อยเข้าใจสักที ทำไมผู้หญิงดีๆต้องเสียรู้ให้ผู้ชาย
เหลือเชื่อนะ ที่เพรียวยังกลับมาทำงานที่เซนซูย่าได้อีก แถมกินตำแหน่งสูงกว่าเดิมซะด้วย
คุณประเมินผมต่ำไปหน่อยมั้ง ถึงได้รีบหาที่พึ่งคราวพ่อแทน
เพรียว อย่ามาหยาบคายกับฉันนะ อย่าลืมสิว่าฉันเป็นลูกค้าคุณอะ
ยังมั้ง คุณยังไม่ได้เซ็นสัญญา ถือว่ายังไม่ใช่ลูกค้าของเซ็นสัญญา
สัญญาเอาเปรียบอย่างเงี้ยฉันไม่เซ็นหรอก สินค้าของฉันกำลังฮอต คุณรู้ไหม ว่ายอดขายเดือนที่แล้วได้เท่าไหร่ เซนซูย่ามีสินค้าของฉันวางขายก็ถือว่าได้หน้า
ผมรู้ครับว่าเครื่องสำอางของคุณกำลังดัง แต่ที่ดังขึ้นมาได้ก็ไม่ใช่เพราะเซนซูย่าหรอกเหรอ ลองไปวางขายที่อื่นดูสิ คนเขาจะสนใจไหม
แต่ค่าเช่าเคาน์เตอร์มันก็แพงเกินไป ฉันคุยกับคุณสิทธิ์แล้วมันน่าจะได้ถูกกว่านี้อ่ะ
โอเค ถ้าคุณคิดว่าห้างไหนถูกกว่า ก็ลองไปเช่าดูแล้วกัน
เพรียว
ผมให้คุณได้เท่านี้แหละ ไม่เอา คนอื่นก็รอคิวอยู่ ถ้าไม่พอใจก็ให้คุณสอนสิทธิ์ไปตกลงกับคุณฟ้างามเอาเอง และถ้าไม่เซ็นตอนนี้ บ่ายก็ย้ายของออกจากร้านได้เลย
คุณเพรียว พอจะมีเวลาสัก15 นาทีไหมครับ ผมจะขอคุยอะไรด้วยหน่อย
อ๋อ เชิญครับ ผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่า คุณพิมพ์เขาไปอยู่ที่ไหน จริงๆแล้วก็รู้จักกันผิวเผินมากนะครับ แต่คนอื่นชอบคิดว่า เราสนิทสนมกันไปเองนะครับ
ผมไปหาเขาที่คอนโด ชื่อคนเช่าเปลี่ยนเป็นชื่อคุณเพรียว
ไอ้นี่มันข้อมูลแน่นจริงๆเว้ย
ก็แสดงว่าคุณสองคนก็น่าจะสนิทกันในระดับหนึ่ง แล้วอย่างนี้จะไม่รู้เรื่องของกันและกันบ้างเลยเหรอครับ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยผม รู้จักกับพิมพ์เขาตอนที่ผมออกจากเซนซูย่าใหม่ๆนะครับ คุณพิมพ์เขาอยากจะได้งานผมก็เลยแนะนำให้ลองมาสมัครที่นี่ดู และเมื่อวันก่อนคุณพิมพ์เขาก็โทรมาหาผมเขาบอกว่าเขาอยากย้ายที่อยู่ ผมเองก็กำลังมองหาที่พักใหม่อยู่พอดีก็เลยเข้าไปอยู่แทน เรื่องมันก็มีแค่นั้นแหละครับ นอกนั้นผมก็รู้เท่าๆกับที่ทุกๆคนรู้ครับ
งั้นผมขอถามอีกข้อนะครับ คุณไม่ได้เป็นแฟนกับคุณพิมพ์อย่างที่คนอื่นเขาลือกันใช่ไหมครับ
ไม่มีทางหรอกครับผมไม่มีทางเป็นแฟนกับเขาได้ ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับคุณจะพาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้
ได้ยินอย่างนี้ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยนะครับ เพราะถ้าคุณเป็นแฟนกับคุณพิมพ์เนี่ย ผมคงเจอศึกหนักแน่ๆ
อ๋อ คุณหนูครับ คุณพิมพ์เขาก็ไปแล้วจะเจอกันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมว่าทางที่ดีคุณนูมองหาคนใหม่เถอะนะครับ คุณสมบัติเพียบพร้อมอย่างคุณนู จะหาที่ดีกว่าพิมมาลากี่ร้อยเท่าก็ยังได้
ถ้าคุณเพรียวเคยรักใครจริงคุณเพรียวจะไม่พูดแบบนี้นะครับ ผมรักคุณพิมพ์ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยรักผมเลยก็ตาม ผมจะตามหาเขาให้เจอแล้วก็พิสูจน์ให้เขาเห็นถึงความจริงใจของผมให้ได้ เขาคงอยู่ที่ไหนสักแห่ง ผมจะตามหาเขาให้เจอ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ลำพา เขาเป็นของเขาเองนะไม่เกี่ยวอะไรกับผมเพราะฉะนั้นคุณอย่ามาสับให้ผมเป็นตัวอะไรแปลกๆอีกนะ
ถ้าพูดไม่รู้เรื่องนะก็ไม่ต้องพูดฉันเองก็ไม่อยากคุยกับคนไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
โอ้ย ไม่รู้เรื่องใช่ดิผมมันไม่รู้เรื่องผมมันไม่มีเหตุผล ตัวจริงกลับมาแล้วนี่ ตัวสำรองอะทำอะไรก็ไม่ดีหมดเลย
ไร้สาระจริงเลย
ใช่อะดิผมมันไร้สาระผมมันมาทีหลังเขาสำคัญกว่าผมอะ โอ้ย
มันเป็นอะไรของมันวะ
ท่านรองคะอย่าได้งงค่ะอย่าได้งงเลยนะคะคนมันบ้าค่ะเพราะกลัวถ่านไฟเก่ามันจะคุอะค่ะเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็หายค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เนี่ยแล้วอย่าได้เรียกท่านลงท่านรองอะไรได้ไหมฟังแล้วมันจะขจี้
โอเคค่ะ
แล้วเนี่ย แล้วคุณน้ำอยู่หรือเปล่า
อ๋อคุณน้ำเหรอคะคุณน้ำไปตรวจงานที่สาขาค่ะวันนี้ไม่กลับมาแล้วล่ะค่ะก็ คงแวะไปหาคุณแวนเลยค่ะ เฮ้ยเป็นห่วงกันดีจังเลยอ่ะ
แวนดูสิคะน้ำซื้ออะไรมาฝาก
น้ำมาพอดีเลยอ่ะเนี่ยพี่เพียวเขามาเยี่ยมอ่ะ เมื่อกี้คุยกับแม่ด้วยโอ้โห แม่ขอบอกขอบใจซะยกใหญ่ คุยกันถูกคอแบบนี้สงสัยจะรับพี่เพียวเป็นลูกเร็วๆนี้ละมั้ง
ก็คงอาจจะได้เป็นลูกเขยแล้วมั้งครับ
ก็ดูเหมือนแวนมีพี่เพรียวเป็นเพื่อนคุยแล้วเนี่ยคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้ำขอตัวไปจัดอาหารเย็นก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยว นั่งก่อน มีเด็กทำอยู่แล้วนี่ นั่งคุยกับแวนก่อนนะนะจะรีบไปไหนล่ะคะ
วันนี้น้ำแวะไปเอาแบบการ์ดมาค่ะดูซิว่าแวนถูกใจหรือเปล่า
เฮ้ยไหนไหนไหนอยากดู
นี่ เอามาหลายแบบเลย นี่ค่ะ
อือหือ อันนี้ก็น่ารักดีนะน้ำ
เป็นไงชอบไหม
ชอบอันเนี้ยน่ารัก
น่ารักดีเนาะ
อืมดูดิ ดูข้างหลัง เออ
<laughs>
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
อืม เห็นแวนอยากชวนพี่เพียวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวไม่ใช่เหรอคะ ก็ตัวจริงมาแล้วชวนเลยสิคะ
เออใช่ เออพี่เพียวครับ ให้เกียรติไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งงานผมหน่อยนะครับพี่
ด้วยความเต็มใจเลยล่ะครับ ผมจะได้ล็อกวันเอาไว้
ขอบคุณมากนะครับพี่เพียว หืม เดี๋ยวเราเปลี่ยนสั้น
แต่อันเนี้ยน้ำชอบสีนะ แต่ตัวอักษรมันดูแปลกๆแวนวาดปะ
อืมก็ตามใจน้ำอ่ะเนาะน้ำว่าไงก็ว่างั้นอ่ะ เออน้ำ แล้วคืนเนี้ยจะไม่ให้แวนไปเป็นเพื่อนรองชุดเจ้าสาวจริงๆเหรอ
ได้แต่แอบรักเธอไป ได้แต่แอบมองแอบฝัน แค่เพียงได้เห็นหน้าทุกวัน ก็ยังดีใจ ไม่ได้ใฝ่ฝันเกินตัว
พี่พิมพ์
ไม่ได้อาจเอื้อมและคิดไกล แค่เพียง